เจเจครับ ควานเดียควานจูนมาแล้ว พามาคนละตัวเลยบ่ โอ้มาพร้อมกันสามสี่แม่ลูก โอ้ทำไมมันแปลนอย่างนี้ล่ะ สวัสดี
แจ้งเตือน ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดทำการนะครับ
ลาลาถอยมาดีละ ภาพชัดเสียงชัดไหมฮะ แบมแบมรอเปิดนะครับ วันนี้ประมาณร้อยยี่สิบห้าถ้วย เฉพาะ
เพราะความจูนก็ยี่สิบถ้วย
เออเฉพาะควานจูนก็ยี่สิบถ้วยโอ้โห เนี่ยเขามี โรงช้างอะไรนะเรียกว่าอะไรลานแสดงใหม่อยู่ตรงข้ามเราพอดีเลยนะ นี่ลานแสดงใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหนอะทำเลทองมากๆตรงนี้ ถ้าไม่ติดว่าโควิโควินะ ร้านเรานี่จะเปิดทุกวันเลยนะ เพราะว่าแขกดูช้างเสร็จ ก็จะชแวบชแวบมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านเรานะครับ ร้านแสดงยิ่งใหญ่อลังการมากร้านแสดงใหม่ เป็นลานแสดงเล็กนะครับ แล้ว ตรงนู้นก็เป็นลานแสดงใหญ่นะครับ ตรงนู้นเป็นลานแสดงใหญ่ตรงนี้เป็นลานแสดงเล็กนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลานแสดงเล็ก
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นลานแสดงอีกเล็กๆนะครับของ ของครอบครัวของเรานะครับ ภาพชัดเสียงชัดป่ะพี่น้อง บ้านเนาะนานๆจะได้มาร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ประมาณเกือบเดือนแล้วที่ไม่ได้มา นี่ พ่อเสือนี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ วันนี้เน้นกินเอาที่บ้าน อ๋ออยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มากินแล้วผม <laughs> เออเน้นกินที่ ที่บ้านนะครับบ้านก็คือบ้านของคนที่เมานะฮะ ผู้ใดอยากกินอยู่นี่บ่ได้กินเด้อมื้อนี้บอกไว้ก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวเล่นโตจักหน่อยหนึ่งช่วงนี้ จัดเฉพาะงานสำคัญสำคัญ เฉพาะ เอฟ ซี จ้างครับเหมา เดี๋ยววันนี้ขายอยู่นี่สักพักหนึ่งเอ้ยไม่ได้ขายนะครับ เอ่อเปิดอยู่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็จะไป เอาให้ช้างตกงานอยู่ที่นู่นนะฮะ แป๊บเดียวหมดเลย ชึบโอ้โหดู เพจของเรานะ ภาพชัดดีปะครับผม ชัดบ่ชัดกระแจ้งเลยเด้อ อย่าอยู่ซื่อๆเด้อเดี๋ยวไม่รู้ บัวออกมาเลยมากินบัวก็จะเห็นบัว เห็นเพื่อนๆของบัวนะฮะ เพราะสิ่งเขาไม่ไลฟ์สดนะครับเขาจะเป็น เอ่อถ่ายคลิปไว้นะฮะ ไปอยู่ไปอยู่บ้านทำไมลูกหาย นาโนมาไม่ได้ครับนาโน เอออายุ ห้าปีแล้ว โตบักใหญ่เลยห้าปีเนี่ย บัวบาน แบบแบบก็ก็เริ่มทำแล้วครับแบบ โอ้โห อากาศเย็นครับฝนริน ดูจากเสียงผมก็รู้ว่าเซ็กซี่ขนาดไหน เฮ้ย เสียงผมนี่เซ็กซี่ขนาดไหนขนาดหนัก หนักก็คืออาการนะครับหนัก แหม่ โอ้โห ทิ้ง ลืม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  ลืมดูบัวบาน บัวบานจ๋า เฮ้ย เอาละครับบัวบานบอกแหม่ โซ่สั้นไปนิดนึงถ้าโซ่ไม่สั้นนี่จะโชว์ความเป็นชายให้ดูนะ อาจารย์ อ้าว เฮ้ย ควันจากร้านก๋วยเตี๋ยวออกแล้วตีมันดื้อแท้ในสมองมีแต่นี่บ่ มาคิดเรื่องอื่นบ่คิดไม่ออก จะบวกเลขไปก็ไม่ได้ใช้ จะเรียนวิทยาศาสตร์ไปเอาไว้ปลูกหญ้าเหรอคะ โอ้โห
ไปดีกว่า
ดูบัวบาน
แม่จ๋า
อ๋อ
สูงยาวสองปี
เอ้ย เอ้ยใครเป็นคนดีไซน์ประตูคุณใช่ไหม ว่าเอาสองทางอะ
อะไรนะ
ประตูเนี่ย
ใช่ใช่ ทำไม
<laughs> เยี่ยมมากเลยนี่
ออกสองทางไง
ประตูออกได้สองทาง
เออเสียทำเลยไง
ประตู ตกลงประตูไม่มีสักทางนะครับผม
พังหมดอะ
พังหมดครับ
ความจริงเราเราน่าจะดีไซน์เป็นเสาเป็นเสาไว้เลย
เสาอะไร
แต่ว่าเสานี้แข็งแรงกว่าอยู่อยู่ในบ้านนะ
ทำไม
มันฝังลึกไงบอกให้เขาฝังลึก
โอ้ ฝั่งไอ้ตอนนี้แข็งแรงกว่าไง
ตรงนี้แข็ง
เป็นเป็นเหล็กหน้าซี
ฝังลึกเอ้ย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 
เออ ทำอะไรกันเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอย่าเล่นดินอย่าเล่นดิน ห้ามเล่นดิน
พาพาไอ้บุ้มบุ้ยบอยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฝนตกแล้วโอ้อย่านะเฮ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้โหต้องห้ามไว้เอ้ยอย่ามาจับอย่ามาจับนักเลงแท้คิวถ้าคิวก็แตกเนาะโอ้ดูอ่ะดูอ่ะดูอ่ะความนักเลงไอ้ยะไอ้ยะความนักเลงนะครับไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอย่าสูดคิงเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันโอ้สู้ไหมเบิกว่าเบิกว่าก๋วยเตี๋ยวก็บอกทางช้างแป๊บเดียว เอฟ ซี ร้อยยี่สิบห้าถ้วยเดี๋ยวแป๊บเดียวบอกตรงๆบอกแค่บอกว่าแค่บอกว่าเฮ้ยแค่บอกว่าวันนี้แจกนะบึ้มเลยครับแหมมาสามคนสองคนก็หมดครับเฮ้ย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 ทำอะไรอะลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อยากได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดคอโอ้สูงขึ้นทุกวันละเฮ้ยเฮ้ยดูดูทำดูทำดูทำเฮ้ยทำไมลูกทำไมลูกชายตัวอันนี้จังน่ารักจังครับเดี๋ยวจะไปบ้านคุณคุณยายนะจะไปให้ดูรถรถรถเอ่อรถลากผมนะรถใสนี่นักเลงหลายบัวเออไปกวนแบบนะฮะชื่อกัดโซ่เล่นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเขาเปิดลานแสดงตรงนี้นะแล้วโรคโควิดหายอะ เอฟ ซี น่าจะมาดูเยอะครับเพราะว่าลานแสดงก็อยู่ตรงนี้อะเห็นไหมโอ้ทำเลทองทำเลทอง มาเห็นมาดูลานแสดงมาดูทองใบ ทองใบก็อยู่ตรงนี้ อยู่นี้ เหมาะเจาะครับ นาโนก็จะมาด้วยแต่ว่า <laughs> มาไม่ได้หรอก เยอะเกิน หลายตัวแล้ว
ไม่ใช่เราได้เวลาออกมาข้างนอกแล้วเหรอ
อย่าง
ถึงเวลาหรือยัง
เขามีละลอกใหม่แล้ว
ลอกมาอีกแล้ว
ละลอกใหม่
โอ้โหมีลอกใหม่แล้วนะครับ
ตอนแรกเป็นขายกุ้ง ตอนนี้เป็นขายหมู
ขายกุ้ง ขายหมูแล้ว
เออ ขายหมู
ที่ไหน
เอาละครับ ชื่นใจจะเล่นรถรถดำ
สมุทรกลางที่ไหน ฮะ
ที่เดิม
สมุทรสาคร
ไม่ใช่ ไม่มีหรอก โอ้ ผู้เล่นเหมือนกันแหละ
เอา
โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ไปดู รถที่ใช้ในการรากนาคนะครับผม ไปดูได้นะ อีกสักประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ